สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ และหนังเก่าที่ผมจะมาสปอยในวันนี้เนี่ยก็มีชื่อเรื่องว่า The Monkey King หากคุณผู้ชมนั้นอยากรู้ว่าเรื่องราวของมันเนี่ยเป็นยังไงก็สามารถฟังผมสปอยได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยครับ ครั้งหนึ่งนะครับโลกสวรรค์กับโลกของปีศาจเนี่ยเคยทำสงครามแย่งชิงอำนาจกันมาก่อนถึงแม้ว่าชัยชนะนั้นเนี่ยจะตกเป็นของสวรรค์ก็ตามนะแต่ว่าสวรรค์เองก็แทบจะพังพินาศเช่นกันครับแล้วปีศาจวัวกระทิงที่เป็นหัวหน้าของเผ่าปีศาจนั้นเขาเนี่ยก็มีโทษถึงประหารเลยนะแต่ว่าน้องสาวของเง็กเซียนฮ่องเต้นั้นก็ดันเป็นคนรักของเขาครับแล้วเธอเนี่ยก็ขอให้เง็กเซียนให้อภัยปีศาจวัวด้วยเง็กเซียนเองที่ใฝ่ฝันนะครับผมว่าจะให้โลกทั้ง3เนี่ยอยู่กันอย่างร่มเย็นเขาก็เลยให้โอกาสครับไม่ประหารชีวิตของปีศาจวัวตัวนี้แต่ก็เนรเทศทั้งคู่ทั้งน้องสาวของตัวเองแล้วก็ปีศาจวัวเนี่ยออกไปจากสวรรค์นะต่อมาเจ้าแม่หนีวานั้นเธอเองก็เห็นว่าสวรรค์เนี่ยแทบจะพังพินาศเธอก็เลยยอมสละชีพตัวเองครับเพื่อกลายเป็นผลึก5สีซ่อมแซมสวรรค์และก็ป้องกันให้มันเนี่ยไม่สามารถมีใครมาทำลายได้อีกแต่มันก็มีผลึกอยู่อันนึงนะที่มันหล่นลงมาจากสวรรค์ซึ่งต่อมานั้นมันก็ให้กำเนิดลิงตัวหนึ่งครับที่มีพลังที่แข็งกล้ามากๆแล้วทันทีที่เจ้าลิงตัวนี้ลืมตาขึ้นมานะครับเขาก็ได้เจอกับจิ้งจอกสาวเข้าแล้วก็เหมือนว่าเจ้าลิงตัวนี้จะตกหลุมรักจิ้งจอกสาวตั้งแต่แรกเจอเลยครับแต่ตัวของจิ้งจอกสาวตัวนี้เนี่ยก็ถูกอะไรบางอย่างนะจับตัวไปหลังจากนั้นพวกเขาทั้งคู่ก็ไม่เคยเจอกันอีกเลยครับเป็นเวลาหลายร้อยปีเลยต่อมาเจ้าแม่กวนอิมก็ลงมาบอกอาจารย์ผู่ถีครับผมว่าให้อาจารย์เนี่ยไปสอนเจ้าลิงที่เกิดจากผลึกของเจ้าแม่หนีวาให้ดีนะเพราะมันเนี่ยมีทั้งความดีและก็ความชั่วในตัวเท่ากันดึงเขามาในทางดีให้ได้ซึ่งตอนนี้เจ้าลิงตัวนั้นก็โตอายุหลายร้อยปีแล้วครับและมันก็มีลูกหลานมากมายเลยนะเพียงแต่ว่าลูกหลานของเขาก็เป็นปีศาจลิงทั่วๆไปครับมีอายุขัยเหมือนกับลิงตัวอื่นไม่ได้อายุยืนเหมือนกับเขาและในวันที่อาจารย์ผู่ถีนั้นไปเจอลิงตัวนี้พอดีนะครับเขาเนี่ยก็เห็นนะว่าไอ้เจ้าลิงตัวนี้เนี่ยมันกำลังรู้สึกผิดที่ตัวเองจับผีเสื้อแรงเกินไปจนผีเสื้อตัวนั้นต้องตายอาจารย์ก็เลยโชว์วิชาเป่าผีเสื้อให้ฟื้นคืนชีพครับซึ่งพอเจ้าลิงตัวนี้มันเห็นแบบนั้นเนี่ยเขาก็เลยอยากจะเอาวิชาของอาจารย์มาช่วยลูกหลานของเขาบ้างจะได้ไม่ต้องแก่ตายจากกันไปอีกเจ้าลิงก็เลยขอสมัครเรียนวิชาจากอาจารย์ครับแลกกับมะม่วงหนึ่งลูกซึ่งอาจารย์ที่ตั้งใจจะมาสอนเจ้าลิงตัวนี้พอดีอยู่แล้วก็เลยตกลงทันทีพร้อมกับตั้งชื่อให้เขาใหม่ด้วยว่าซุนหงอคงครับซุนหงอคงเนี่ยก็ดีใจมากๆส่วนพวกปีศาจเองนั้นพวกมันเนี่ยก็สัมผัสได้ถึงความดีและก็ความชั่วในตัวซุนหงอคงเช่นกันแล้วพวกเขานั้นก็คิดจะเอาพลังของซุนหงอคงเนี่ยไปในเส้นทางของพวกเขาเองครับต่อมานั้นซุนหงอคงก็สามารถสำเร็จวิชาของอาจารย์ผู่ถีได้อย่างรวดเร็วในวันสุดท้ายนะครับอาจารย์ก็พาหงอคงไปดูอนาคตของตัวเขาครับว่าตัวของเขานั้นจะถูกสายฟ้าฟาดแล้วก็ไฟบรรลัยกันเผาจนอาจจะถึงตายเลยก็ได้จะรอดหรือไม่รอดก็ขึ้นอยู่กับชะตากรรมของหงอคงเองนั่นแหละส่วนวิชาเป่าผีเสื้อให้ฟื้นนั้นหงอคงก็ต้องไปเรียนรู้มันด้วยตัวเองครับจากนี้ไปเนี่ยข้าไม่มีอะไรจะสอนเจ้าอีกแล้วซุนหงอคงซึ่งซุนหงอคงเนี่ยเขาก็ซึ้งมากๆครับที่สุดท้ายนั้นเขาก็ต้องบอกลากับอาจารย์ส่วนทางพวกปีศาจวัวนั้น มันเองก็ไม่ได้ต้องการแค่ซุนหงอคงคนเดียวนะแต่ว่าเขาเนี่ยต้องการให้เทพเอ้อหลังเฉินที่เป็นสุดยอดนักรบของสวรรค์มาช่วยด้วยครับเพราะว่าเทพเอ้อหลังเนี่ยเขาเองก็ไม่พอใจนะที่เง็กเซียนนั้นแต่งตั้งให้เขาเป็นเพียงแค่คนเฝ้าประตูทั้งๆที่เขาเนี่ยเป็นนักรบที่ชื่อดังมากๆเขาเองก็เลยต้องการจะยึดอำนาจจากเง็กเซียนเช่นเดียวกันครับซึ่งทางปีศาจวัวกระทิงกับเทพเอ้อหลังนั้นเขาก็ตกลงกันนะครับผมว่าถ้าเกิดเปิดทางให้ปีศาจวัวกระทิงนั้นไปบุกสวรรค์ได้เขาก็จะขอเพียงแค่ตำหนักหลิงเซียวเท่านั้นครับซึ่งปีศาจวัวกระทิงเนี่ยมันก็ยังเข้าไปในสวรรค์ไม่ได้นะเพราะว่าไอ้ประตูสวรรค์นั้นมันมีเวทมนต์ครับที่จะทำลายปีศาจทุกตัวตัวไหนก็ตามที่พยายามจะเข้าไปในสวรรค์เขานั้นก็เลยวางแผนจะใช้พลังของหงอคงนั่นแหละครับมาทำลายประตูสวรรค์ให้ซึ่งมันก็ไม่ใช่ง่ายๆนะถึงแม้ว่าจะเป็นพลังระดับหงอคงเองแต่ก็ต้องให้หงอคงนั้นไปกินยาของเง็กเซียนครับพลังของเขาก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น100เท่าแต่เทพเออหลังเนี่ยเขาก็กังวลเหมือนกันนะว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าให้หงอคงมันกินแบบนี้เนี่ยใครจะสามารถควบคุมมันได้วะปีศาจวัวก็เลยขอให้เทพเออหลังเนี่ยทำให้หงอคงนั้นบ้าคลั่งครับจะได้ไม่ต้องมีใครควบคุมได้หรือแม้กระทั่งตัวของหงอคงเองก็ตามหรือเอาง่ายๆเลยก็ยุให้หงอคงเกลียดสวรรค์แล้วก็พังทลายทุกอย่างนั่นแหละครับและจิ้งจอกสาวน้อยที่หงอคงหลงรักนั้นจริงๆแล้วเธอเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะแต่ว่าเธอนั้นเป็นหยูเสี่ยปีศาจบุญธรรมที่เจ้าปีศาจวัวนั้นเก็บมาเลี้ยงครับแล้วเขาเนี่ยก็สั่งให้หยูเซียเดินทางไปหาซุนหงอคงแต่ว่าเธอก็ไม่รู้นะว่าปีศาจวัวนั้นให้เธอไปทำอะไรกันแน่ส่วนทางด้านหงอคงที่กลับมาจากการฝึกวิชานั้นเขาเนี่ยก็ได้เห็นนะครับผมว่าในระหว่างที่เขาไม่อยู่ลูกหลานของเขาก็โดนปีศาจต่างถิ่นรังแกตลอดครับเขาเนี่ยก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะถ้าเกิดไม่อยู่อีกครั้งเนี่ยลูกหลานต้องโดนแกล้งอีกแน่ๆลูกหลานก็เลยบอกครับผมว่าท่านอ๋องท่านอ๋องใต้มหาสมุทรเนี่ยมีวังตงไห่อยู่แล้วก็มีอาวุธของเทพมังกรอยู่มากมายเลยแต่ว่ามันลึกมากๆพวกเราก็เลยลงไปเอาไม่ได้ท่านลงไปเอามาให้พวกเราสิและนั่นก็เลยทำให้ซุนหงอคงนั้นออกเดินทางไปที่โลกใต้มหาสมุทรครับและในระหว่างที่เขานั้นกำลังเดินทางไปที่วังตงไห่นั้นเขาเนี่ยก็ได้ไปเจอกับปลายักษ์ตัวหนึ่งมันเนี่ยก็พยายามจะทำร้ายและก็กินเขาครับแต่ว่าสุดท้ายนั้นซุนหงอคงก็สามารถฆ่าปลาตัวนี้ได้ตายคาที่ครับผมและพอเขาไปถึงวังตงไห่นั้นเขาก็บอกกับเทพมังกรด้วยนะว่าต่อไปนี้เนี่ยพวกท่านนะไม่ต้องอยู่แอบหลบๆซ่อนๆแล้วนะไอ้ปลาที่มันจ้องมาแดกพวกท่านเนี่ยข้าฆ่ามันให้เรียบร้อยแล้วข้าไม่ขออะไรมากหรอกขอแค่ของรางวัลเป็นอาวุธของท่านก็พอซึ่งจริงๆแล้วปลาตัวนี้นะครับจริงๆแล้วมันก็คือปลาเฝ้าประตูของวังตงไห่นั่นแหละครับเทพมังกรเห็นแบบนั้นเนี่ยเขาก็เลยวางแผนกับพรรคพวกจะฆ่าหงอคงให้ได้แต่ว่าไม่ว่าพวกเขานั้นจะใช้อาวุธพิเศษจะใช้ไอเทมอะไรก็ตามนะสุดท้ายแล้วเนี่ยหงอคงก็สามารถแก้ทางได้หมดเทพมังกรก็ไม่รู้จะต่อกรยังไงครับก็เลยต้องจำใจยอมแพ้แล้วก็ยกอาวุธของเขาให้หงอคงไปซึ่งหงอคงเนี่ยมันก็ยังไม่ได้พอแค่นี้นะไอชุดเกราะที่พี่น้องของเทพมังกรอุตส่าห์ให้มาหงอคงก็บอกว่าขอยืมไปด้วยครับซึ่งดูท่าทางนั้นมันก็ไม่น่าจะขอยืมหรอกมันน่าจะเอาไปเลยนั่นแหละเทพมังกรเขาก็เลยแค้นหงอคงม มากๆแล้วก่อนที่หงอคงนั้นกำลังจะเดินทางกลับไปที่เขาฮัวโกซันเนี่ยเขาก็ได้เจอกับเสาค้ำมหาสมุทรครับหรือว่าเสาเข็มมหาสมุทรนั่นแหละไม่มีสิ่งมีชีวิตไหนที่จะมีพลังพอดึงมันไปใช้งานได้ครับเทพมังกรก็รู้นะว่าแบบหงอคงเนี่ยดึงไม่ออกแน่ๆเขาเนี่ยก็เลยบอกกับหงอคงไปเลยครับว่าไอ้เจ้าลิงถ้าแกเก่งจริงอะนะแกมีปัญญานะแกก็เอาไปเลยเนี่ยเสาเข็มมหาสมุทรอะแต่หงอคงนั้นก็ดันสามารถถอนเสาเข็มมหาสมุทรได้จริงๆครับแล้วเขาเนี่ยก็ย่อส่วนเก็บมันไว้ในรูหูซึ่งนั่นเนี่ยมันก็เลยทำให้มหาสมุทรเกิดความปั่นป่วนอย่างหนักเลยนะเกิดทั้งลมและก็คลื่นขนาดใหญ่ครับพัดขึ้นไปบนพื้นผิวโลกและมันก็ดันไปที่หุบเขาว่อเหยียนด้วยพวกที่ปีศาจวัวอยู่กันพอดีและมันก็เลยทำให้พวกปีศาจวัวนั้นรู้แล้วครับผมว่าพลังนี้แหละคือพลังของซุนหงอคงและนี่ก็คือโอกาสที่พวกเขานั้นจะได้แก้แค้นสวรรค์ได้สำเร็จสักทีซึ่งด้านเมียของปีศาจวัวที่เป็นน้องของเง็กเซียนฮ่องเต้นะเธอก็ไม่รู้นะว่าไอ้ผัววัวของเธอเนี่ยมีแผนชั่วร้ายคิดจะแก้แค้นสวรรค์ซึ่งเธอเนี่ยไม่เห็นด้วยสุดๆเลยนะถ้าเธอรู้และผมก็จะขอเรียกผู้หญิงคนนี้เนี่ยว่าเมียวัวเลยกันนะครับส่วนทางด้านหยูเสี่ยนั้นเธอก็เดินทางไปถึงเขาฮัวกัวซันบ้านของหงอคงแล้วครับแล้วทั้งคู่เนี่ยก็คุยกันไม่นานนะหงอคงก็จำได้ทันทีครับว่านี่แหละคือรักแรกพบของเขาซึ่งหยูเสี่ยก็บอกกันนะว่าที่เธอนั้นเดินทางมาที่นี่ก็เพราะว่าบ้านของเธอถูกคลื่นขนาดยักษ์ซัดเข้าเมื่อวานหงอคงพอฟังแบบนั้นเนี่ยมันก็รู้ทันทีนะว่าเป็นฝีมือมันนั่นแหละเขาก็เลยพาหยูเสี่ยเที่ยวรอบเขาเลยครับและก็อนุญาตให้หยูเสี่ยกับเพื่อนๆเนี่ยสามารถอยู่ที่นี่ไปได้ตลอดเลยซึ่งพอทั้งคู่ออกไปเที่ยวรอบเขากันนะครับมันก็เลยทำให้เราเนี่ยได้เห็นเลยนะว่าทั้งคู่ทั้งหงอคงและก็หยูเสี่ยนั้นตกหลุมรักกันครับและทั้งคู่ก็จีบกันอย่างมีความสุขซึ่งในระหว่างนี้เนี่ยเทพมังกรจากวังตงไห่ก็ขึ้นสวรรค์ไปฟ้องครับว่าเขานั้นถูกลิงตัวหนึ่งขโมยอาวุธและก็ชุดเกราะไปและที่สำคัญก็ไอ้เจ้าลิงตัวนี้นั่นแหละที่ถอนเสาเข็มมหาสมุทรจนเกิดภัยพิบัติไปทั่วทั้งโลกครับเทพเออหลังที่อยู่ตรงนั้นพอดีเนี่ยพอได้ยินแบบนั้นเขาก็ไม่ได้ไปฟ้องเง็กเซียนนะแต่ว่าเขานั้นบอกว่าจะจัดการให้ครับโดยที่ส่งนาจาไปจัดการซึ่งพอนาจาบุกไปถึงที่เขาหัวกดซันของหงอคงนั้นหงอคงเนี่ยก็กำลังจีบกับหยูเสี่ยอยู่พอดีครับนาจาเนี่ยเขาก็โจมตีไปที่ทั้งคู่ทันทีแล้วเขานั้นก็บอกนะว่าเขามาทำตามบัญชาสวรรค์ให้มารับตัวหงอคงไปลงโทษซึ่งหงอคงเขาก็ไม่ยอมนะทั้งคู่ก็เลยเปิดศึกสู้กันตรงนั้นทันทีครับแต่ก็สู้กันได้ไม่นานนะไอ้เจ้าปีศาจวัวเนี่ยมันก็มาช่วยหงอคงได้อีกแรงนาจาก็เลยต้องถอยทัพไปก่อนครับส่วนทางด้านเง็กเซียนเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้สั่งใครไปเอาเรื่องกับหงอคงนะเพราะว่าตัวเขาเองนั้นยังรู้สึกเลยนะว่าบางทีสวรรค์ก็ควรให้โอกาสกับเจ้าลิงบ้างส่วนปีศาจวัวนั้นมันก็ปั่นหงอคงเลยครับสวรรค์เนี่ยก็ชอบทำเรื่องไม่ยุติธรรมแบบนี้นี่แหละเจ้าเองก็เกิดจากผลึกของเจ้าแม่หนีวาเจ้าเองก็ควรจะได้เป็นเทพบนสวรรค์อยู่เหมือนกันนะแต่ก็ไม่รู้ทำไมเง็กเซียนเนี่ยถึงทำกับเจ้าแบบนี้หยูเซียนเนี่ยเธอก็ดันไปเสริมแรงอีกนะครับผมว่าใช่แล้วเทพบนสวรรค์เนี่ยเขามีชีวิตที่ยืนยาวมากๆแล้วก็สามารถคืนชีพได้ด้วยซึ่งเธอเนี่ยก็ไม่รู้เลยนะว่าไอปีศาจวัวนั้นมันกำลังปั่นหงอคงอยู่และพอหงอคงได้ยินแบบนี้นะครับเขาเองเนี่ยก็แบบเฮ้ยเราเองก็มีเชื้อเทพเหมือนกันนี่หว่าแถมถ้าไปเป็นเทพบนสวรรค์เนี่ยมันก็สามารถชุบชีวิตให้กับลูกหลานของเขาได้เขานั้นก็เลยเริ่มอยากจะเป็นเทพบ้างครับจากนั้นหงอคงเนี่ยก็เลยตัดสินใจ เดินทางขึ้นไปบนสวรรค์หาเง็กเซียน โดยที่หยูเซียนนั้นเธอเนี่ยก็จะรออยู่ที่เทือกเขาฮัวกัวซันนี่แหละครับ เพราะว่าไอ้ประตูสวรรค์เนี่ยมันก็มีเวทมนต์นะที่สามารถกันปีศาจไม่ให้เข้าไปในโลกสวรรค์ได้ ปีศาจตัวไหนที่พยายามจะเข้าไปนั้นก็จะถูกฆ่าทันทีครับ และนี่ก็คือเหตุผลที่เจ้าปีศาจวัวกระทิงเนี่ยต้องการให้หงอคงพังทลายประตูนี้ให้เขา ซึ่งพอไปถึงประตูสวรรค์นั้นเทพเออหลางเนี่ยมันก็ยุหงอคงนะว่าแกเนี่ยเข้าไปไม่ได้หรอกแกเป็นปีศาจแต่หงอคงนั้นเขาเองเนี่ยก็มีเชื้อเทพเหมือนกันครับเขานั้นก็เลยสามารถเข้าไปได้ ซึ่งพอหงอคงนั้นสามารถเข้าไปในสวรรค์ได้แล้วเนี่ยเขาก็ตรงไปหาเง็กเซียนทันที โดยที่ไม่คุกเข่าไม่ขออนุญาตหรือว่าพูดคำราชาศัพท์ใดๆทั้งสิ้นเลยนะ ไปถึงนี่ก็แบบหวัดดีเพื่อน ซึ่งหงอคงเขาก็เห็นนะว่าม้ามังกรของเง็กเซียนนั้นมันกำลังป่วยอยู่ เขาเนี่ยก็เลยเอาสัมภาระของเจ้าม้าตัวนี้เนี่ยออกไปทั้งหมดเลยครับ แล้วก็ให้มันออกไปวิ่งตามใจเลย ซึ่งม้ามังกรก็เลยอารมณ์ดีขึ้นมากๆ จากนั้นหงอคงก็ขอให้เง็กเซียนสอนการคืนชีพให้กับเขาหน่อย เขาเองเนี่ยก็อยากจะเป็นเทพบ้างครับ จะได้คืนชีพให้กับลูกหลานของเขาได้ ซึ่งอาจารย์ของหงอคงนั้น พอเขารู้เรื่องเขาก็รีบมาขอโทษเง็กเซียนทันทีครับ ที่หงอคงนั้นไม่มีมารยาท เทพเออหลังเนี่ยก็เอาใหญ่เลยครับ ไอ้ลิงบ้าคุกเข่าเดี๋ยวนี้ แต่ทางด้านของเง็กเซียนเนี่ยเขาก็ไม่ได้ถือโทษโกรธอะไรนะ แล้วเขาเนี่ยก็พูดกับหงอคงต่อเลยครับว่าเจ้าอยากจะเป็นเทพใช่ไหม มันน่ะไม่ได้ขึ้นอยู่กับข้าหรอกนะ จะเป็นเทพได้หรือไม่ได้ มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเจ้าเอง เอาอย่างนี้เลยกันนะ วันนี้เนี่ยเจ้าสามารถทำให้ม้ามังกรของข้าอารมณ์ดีขึ้นได้ งั้นข้าตั้งเจ้าให้เป็นปี้หมาวนแล้วกัน เจ้าชอบไหมล่ะ ซึ่งเอาจริงแล้วมันก็แค่คนเลี้ยงม้านั่นแหละครับ แต่ว่าหงอคงเนี่ยเขาก็เข้าใจผิดนะว่าไอ้การที่มีหน้าที่บนสวรรค์เนี่ยมันก็เปรียบเสมือนเป็นเทพเจ้าแล้ว เขานั้นก็เลยดีใจแล้วก็ขอบคุณเง็กเซียนมากๆ แต่พอเริ่มงานได้ไม่นานเนี่ยนะครับเขาเนี่ยก็เริ่มรู้สึกเบื่อแล้วนะ เพราะว่าทำอะไรก็ไม่ได้ทำอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็ผิดกฎสวรรค์ไปหมด พอเขาถามม้าว่าหิวน้ำไหมไอ้ม้าก็แบบหิวน้ำแต่ว่ากินไม่ได้ต้องรอยามอี้ก่อน เจ้าปวดฉี่กันไหมล่ะ ปวดฉี่แต่ฉี่ไม่ได้ต้องรอยามเอิ้นก่อน คือจะทำอะไรเนี่ยต้องรอเวลาตามกฎไปหมด จากนั้นเทพเอ้อหลางก็มาปั่นหงอคงต่อครับ บนสวรรค์เนี่ยมันมีกฎเว้ย ซึ่งพวกม้านั้นพอเห็นเทพเอ้อหลางเข้ามาเขาก็คุกเข่ากันทุกตัวเลยครับ โดยที่ไอเทพเอ้อหลางเนี่ยมันก็สั่งให้หงอคงนั้นคุกเข่าด้วยนะ แต่ว่าไอหงอคงเนี่ยมันก็เหมือนจะไม่ชอบไอหน้าเอ้อหลางอยู่แล้วครับ เขาก็เลยไม่ยอมคุกไม่ว่าจะอ้างกฎอะไรก็ตาม ซึ่งสุดท้ายเนี่ยเทพเอ้อหลางมันก็เลยฟาดไปที่ม้ามังกร จนกว่าที่หงอคงนั้นจะยอมคุกเข่าให้ หงอคงเนี่ยมันก็โมโหนะ กฎบ้ากฎบออะไรวะเนี่ย ฉันน่ะเป็นปี้หมาวนเว้ย และฉันคุมกฎของที่นี่อยู่ ฉันขอสั่งให้ม้ามังกรทุกตัวออกไปวิ่งให้สนุกสุดเหวี่ยงไปเลยไม่ต้องสนเวลาอะไรแล้ว จากนั้นหงอคงกับพวกม้ามังกรก็พากันออกไปวิ่งเล่นทั่วทั้งสวรรค์เลยครับ และอยู่ๆนั้นหงอคงก็ได้ไปเจอกับสวนลูกท้อสวรรค์เข้า และมันก็ดันเป็นวันที่ลูกท้อเนี่ยออกดอกออกผลพอดี และมันก็ใช้เวลายาวนาน 6-9 9,000 ปีเลยนะถึงจะออกดอกออกผลและก็มีเพียงแค่เทพที่ถูกรับเชิญเท่านั้นครับที่จะมีสิทธิ์กินมันได้หงอคงเองก็รู้กฎข้อนี้ดีนะแต่ว่าเขาเองก็ทนไม่ไหวครับกฎเนี่ยมันห้ามกินใช่ไหมเขาเนี่ยก็เลยใช้วิธีชิมแทนลูกละคำพอและพอพวกเรานางฟ้ามาเห็นเข้าเนี่ยพวกเธอก็ด่าหงอคงยับเลยครับเป็นแค่คนเลี้ยงม้าเนี่ยตำแหน่งของเจ้าอะต่ำกว่าพวกเราด้วยซ้ำยังมากล้ากินของเทพอีกคิดว่าตัวเองเป็นใครเนี่ยและพอหงอคงได้รู้นะครับผมว่าไอ้ปี้หมาเวินเนี่ยมันเป็นเพียงแค่คนเลี้ยงม้าเป็นเพียงแค่ชนชั้นแรงงานเท่านั้นครับสำหรับสวรรค์เขาก็เลยเสียใจมากๆและก็ไม่อยากที่จะอยู่ในสังคมของสวรรค์อีกแล้วกลับไปอยู่ที่เขาฮัวโกซันดีกว่าซึ่งก่อนที่เขาจะกลับนั้นเทพเออหลังที่เขาไม่ชอบอยู่แล้วเขาก็เลยกวนตีนมันก่อนกลับเลยครับโดยการปลอมตัวเป็นเง็กเซียนแล้วก็มาเงกไปที่หัวของเทพเออหลางอย่างเมามันครับผมซึ่งพอหงอคงนั้นกำลังจะเดินทางกลับเนี่ยเทพเออหลางก็เอาคืนนะปลอมตัวเป็นนางฟ้าปรุงยาวิเศษของเง็กเซียนแล้วก็บอกกันนะว่านี่เนี่ยคือหม้อต้มยาของเง็กเซียนเมื่อถึงเวลาเง็กเซียนก็จะมากินยานี้เพื่อเพิ่มพลังแล้วก็อายุวัฒนะของเขาอย่าไปยุ่งเด็ดขาดเลยนะเพราะว่ามันเป็นเขตต้องห้ามซึ่งเขานั้นก็รู้นะว่าถ้าบอกหงอคงว่าอย่าให้ไปยุ่งเด็ดขาดหงอคงก็ต้องอยากรู้แน่ๆครับว่าไอ้ที่ห้ามเนี่ยมันคืออะไรส่วนเผ่าปีศาจในตอนนี้นั้นพวกเขาก็กำลังทำพิธีบูชายันกันอยู่เลยครับเพื่อให้พลังของเผ่าปีศาจเพิ่มขึ้นแล้วก็จะทำการไปบุกสวรรค์ส่วนทางหงอคงนั้นพอเขาได้เห็นหม้อต้มยาของเง็กเซียนเนี่ยเขาก็อยากรู้ทันทีครับอาจารย์ของเขาพอรู้เรื่องนะครับก็พยายามจะมาห้ามหงอคงนะว่าเฮ้ยหงอคงอย่าไปยุ่งเลยนี่มันเขตต้องห้ามแล้วเขานั้นก็ใช้สายฟ้าฟาดไปที่ตัวของหงอคงเออหลังเนี่ยก็ได้ทีก็เอาใหญ่เลยครับฟาดร่างของหงอคงไปที่ปากหม้อแล้วก็บอกกับหงอคงนะว่าเอาสิแกอยากกินนักใช่ไหมยานี้เนี่ยโดดลงไปเลยซึ่งอาจารย์เนี่ยเขาก็บอกกันนะครับผมว่าหงอคงอย่าโดดลงไปนะน้ำมันไฟซันเมยแกน่ะจะตายเอาแต่หงอคงนั้นก็นึกขึ้นได้นะว่าอาจารย์นั่นแหละก็เคยบอกกับเขาว่าชะตากรรมของเขานั้นจะถูกไฟเผาแล้วก็สายฟ้าฟาดถ้ารอดได้เนี่ยก็คือสวรรค์ลิขิตเขาก็เลยกระโดดลงไปในหม้อนั้นเลยครับซึ่งก็โดนไฟเผาโดนสายฟ้าฟาดกระหน่ำไม่ยั้งเลยนะแต่ว่าเขานั้นก็สามารถทนได้จนสุดท้ายนะครับหงอคงก็สูบยาในหม้อจนหมดเกลี้ยงครับเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยพลังของเขาไร้เทียมทานไม่มีใครต่อกรได้อีกแล้วซึ่งพอหงอคงออกมานะครับอาจารย์เนี่ยก็อยากให้หงอคงนั้นไปรับโทษกับเง็กเซียนแต่ว่าหงอคงเนี่ยก็ไม่ฟังนะและก็หนีกลับไปที่เขาฮัวกดซันซึ่งทางเง็กเซียนเนี่ยเขาก็ไม่ได้ห้ามอะไรครับไม่ต้องไปห้ามเขาหรอกถ้าเขาอยากกลับเนี่ยก็ให้เขากลับไปแล้วพอหงอคงนั้นกลับไปถึงที่เขาฮัวโกซันเนี่ยลูกหลานของเขาทั้งหมดก็ถูกใครบางคนฆ่าตายหมดเลยครับรวมถึงยูเซียจิ้งจอกสาวที่เขาหลงรักด้วยหงอคงเนี่ยก็เสียใจมากๆนะอุตส่าห์ไปสวรรค์แท้ๆเพื่อไปเรียนวิชาชุบชีวิตไปถึงก็ได้เป็นแค่คนเลี้ยงม้าโดนเขาดูถูกมากลับมาลูกหลานกับคนรักก็ดันมาตายอีกซึ่งทางปีศาจกระทิงมันก็เลยบอกกันนะว่านี่แหละความชั่วของสวรรค์เจ้าลิงเจ้ามาช่วยข้าแก้แค้นกันดีกว่าหงอคงพอได้ยินแบบนั้นนะครับเขาเนี่ยก็โกรธสวรรค์มากๆแล้วก็บุกไปถล่มสวรรค์ทันทีประตูของสวรรค์ก็ถูกเขาทุบจนพังทลายครับสวรรค์นั้นก็เลยต้องยกกองทัพทั้งหมดมาต้านครับแต่ก็ดูเหมือนว่าจะต้านหงอคงในตอนนี้ไม่ไหว นะถึงแม้ว่าหงอคงนั้นจะมาคนเดียวแต่เขาเนี่ยก็สามารถสู้กับสวรรค์ได้อย่างสูสีเลยครับเง็กเซียนก็เลยงงนะว่าเฮ้ยหงอคงเจ้าจะมาถล่มสวรรค์ทำไมซึ่งหงอคงเนี่ยเขาก็บอกครับผมว่าก็เจ้าน่ะมาฆ่าลูกหลานและก็คนรักของข้าแต่เง็กเซียนเขาก็ยืนยันนะว่าสวรรค์ไม่ทำเรื่องแบบนั้นแน่ๆครับและพอหงอคงทุบประตูสวรรค์แตกแบบนี้นะครับปีศาจวัวกระทิงก็เลยสามารถเข้ามาในสวรรค์ได้เช่นกันอาจารย์ของหงอคงเนี่ยพอเห็นท่าไม่ดีเขาก็พยายามที่จะมาช่วยเง็กเซียนครับแต่ก็ถูกเจ้าปีศาจวัวกระทิงนั้นเนี่ยฆ่าทิ้งไปก่อนและก่อนที่เขาจะตายนั้นอาจารย์ก็พยายามจะบอกกับหงอคงนะว่าหงอคงผีเสื้อวันนั้นเนี่ยมันได้ตายไปแล้วหรือเอาง่ายๆเลยก็ประมาณแบบว่าไอ้วิชาชุบชีวิตเนี่ยมันไม่ได้มีอยู่จริงครับทุกสิ่งทุกอย่างย่อมเกิดมาและดับไปได้และในตอนนั้นเองมันก็ทำให้หงอคงได้รู้ครับผมว่าไอ้คนที่ฆ่าลูกหลานของเขาคนที่ฆ่าอยู่เสียก็คือไอ้เจ้าปีศาจวัวนี่แหละครับซึ่งเขาเนี่ยก็แค้นมากๆนะแต่ว่าตัวเง็กเซียนเนี่ยก็พยายามจะผลักหงอคงออกไปเพื่อที่จะสู้ปีศาจวัวกระทิงด้วยตัวของเขาเองครับแต่ตอนนี้นะครับปีศาจวัวเนี่ยก็ค่อนข้างแข็งแกร่งขึ้นมากๆแล้วจากพิธีบูชายันของเผ่าปีศาจแม้แต่เง็กเซียนในตอนนี้ก็ไม่มีพลังเพียงพอที่จะหยุดยั้งเขาได้แล้วครับสุดท้ายเนี่ยเขาก็แพ้ปีศาจวัวหลังจากนั้นปีศาจวัวกระทิงก็ทำการหักหลังเอ้อหลังเฉินครับไม่ยกตำหนักลิงเซียวให้ตามที่สัญญากันไว้แล้วตอนนี้เนี่ยเขาก็จะฆ่าหงอคงทิ้งด้วยซึ่งพลังของมันเนี่ยก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าหงอคงนั้นจะกินยาของเง็กเซียนไปแล้วก็ตามนะแล้วก็จะอยู่ในโหมดที่บ้าคลั่งมากๆแต่ว่าเขาเนี่ยก็สู้ปีศาจวัวไม่ได้เลยครับตอนนี้ถูกปีศาจวัวนั้นตีจนสลบไปซึ่งในระหว่างที่หงอคงกำลังสตันอยู่นั้นเจ้าแม่กวนอิมก็พยายามจะบอกกับเขาครับผมว่าเจ้าลิงเจ้ารู้ไหมทุกสิ่งเนี่ยมันเกิดมาเพื่ออะไรตัวเจ้าจะอยู่ไปทำไมถ้าตัวเจ้าอยู่เป็นนิรันดร์น่ะเจ้าจะอยู่ไปเพื่ออะไรหงอคงทั้ง3โลกไม่ว่าจะโลกไหนก็ตามล้วนมีเกิดและก็ดับไปทั้งนั้นเจ้าจงตั้งสตินะหงอคงเจ้าเกิดมาเพื่ออะไรจากนั้นซุนหงอคงก็ตั้งสติได้ครับแล้วก็ต่อสู้กับปีศาจวัวแบบมีสติแล้วนะไม่บ้าคลั่งอีกแล้วซึ่งปีศาจวัวเนี่ยก็เหมือนจะสู้ไม่ไหวเลยครับโดนซุนหงอคงกระหน่ำบุกอยู่ฝ่ายเดียวเขานั้นก็เลยต้องปลด limit พลังขั้นสุดยอดมาสู้กับหงอคงครับซึ่งทางหงอคงนั้นก็แปลงร่างขั้นสุดยอดมาสู้เช่นกันและสุดท้ายนั้นซุนหงอคงก็สามารถเอาชนะปีศาจวัวจนได้ครับซึ่งในศึกครั้งนี้เนี่ยมันก็ทำให้สวรรค์ที่เจ้าแม่นีวาอุตส่าห์พลีกายมาซ่อมแซมนะพังยับเยินอีกแล้วปีศาจวัวเนี่ยก็ถูกเนรเทศไปยังโลกปีศาจตามเคยครับซึ่งเมียของเขานั้นก็เสียใจมากๆนะเพราะเธอเองเนี่ยก็ไม่ได้เห็นด้วยอยู่แล้วที่พี่วัวนั้นจะไปทำสงครามกับสวรรค์เธอเนี่ยต้องการเพียงแค่อยู่สงบสงบกับพี่วัวเท่านั้นครับแต่ว่าพี่วัวเนี่ยก็ไม่ยอมฟังสักทีส่วนทางหงอคงเองเนี่ยเขาก็รู้สึกผิดเหมือนกันนะที่แบบโอ้โหมาถล่มสวรรค์ซะเละเลยเขาก็เลยพยายามจะช่วยซ่อมสวรรค์ให้แต่มันก็ไม่สามารถทำได้หรอกครับเง็กเซียนเนี่ยก็บอกนะว่าคงต้องซ่อมอีกหลายร้อยปีเลยแหละเจ้าลิงแล้วก่อนที่หงอคงนั้นจะหนีกลับไปเนี่ยพระพุทธองค์ก็บอกกับเขาครับผมว่าทุกสิ่งนั้นเป็นไปตามสวรรค์ลิขิตเจ้าเนี่ยทำบาปมามากมายนะข้าจะขังเจ้าไว้ที่เขาห้าธาตุเมื่อไหร่ที่เจ้าหมดบาปเจ้าก็จะมีวาสนาเองซึ่งพระพุทธองค์นั้นก็ขังซุนหงอคงไว้ยาวนานถึง 500 ปีเลยครับ และในวันสุดท้ายนะครับผมพระถังเนี่ยก็เดินทางไปหาเขา เพื่อให้เขานั้นช่วยทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่ต่อครับ และเรื่องราวของ The Monkey King ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับผม